ทำความเคารพผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ และรองผู้บัญชาการกองเรือที่ 7 สหรัฐอเมริกา ตรงหน้าประหยัด Present Arms เอามือลง Order Arms Short Activation of the Combined Exercise Control Group CECG.
Thank you so much for having us here today. On behalf of Vice Admiral Fred Kacher, the commander of U.S. 7th Fleet, it is an honor to be here at Sattahip Naval Base for the start of CARAT Thailand 2025.
To Thailand. Welcome to Sattahip Naval Base.
โลกในปัจจุบัน รวมทั้งพื้นที่ในภาคพื้นอินโดแปซิฟิกนะครับ รวมถึงทะเลจีนใต้ไม่มีอะไรแน่นอน สถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาที่ตึงเครียด เราเห็นภัยคุกคามที่เริ่มชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเรานั่นคือเตรียมความพร้อมให้พร้อมทุกสถานการณ์ การฝึกครั้งนี้มีความสำคัญยิ่ง 2 ประการ 1 คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เรามีมาอย่างยาวนาน และจะต้องเสริมสร้างต่อไป ข้อที่ 2 คือการฝึกจะทำให้พวกเราเพิ่มขีดความสามารถทั้งด้านองค์ความรู้ องค์บุคคล เราจะได้ทดสอบความพร้อมทางยุทธวิธี ขอให้ทุกท่านตระหนักถึงความสำคัญในการฝึกครั้งนี้ และขอให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ได้ไปกำกับดูแลให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ Naval Exercise
ทำความเคารพเพลงชาติสหรัฐอเมริกา ตรงหน้าประหยัด
Keep on.
กำลังพลในแถวให้ยกมือขึ้น
กำลังพลในแถวให้ยกมือขึ้น
ทำความเคารพเพลงชาติไทย ตรงหน้าวันจะหัด
ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล ด้วยจะล้วนไม้ รักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี
เอามือลง
ค่ะเราทั้งสองคนขออนุญาตเป็นในส่วนของพิธีกรนะคะในการตอบคำถามถามคำตอบนะคะในวันนี้ค่ะโดยคำถามแรกค่ะขออนุญาตสอบถามในฝั่งของกองทัพเรือสหรัฐก่อนนะคะ คำถามแรกค่ะกองทัพเรือสหรัฐมีนโยบายอย่างไรต่อการฝึกผสมกับชาติต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
So first questions will be asked by U.S. Navy first. Okay, so the questions is how does U.S. Navy policy support joint training with regional nations in the Indo-Pacific? Please.
Good morning. Thank you for having us here in this beautiful venue. Thank you so much, and thank you for the question. So the U.S. Navy benefits in many ways when we come here and partner with our nations during CARAT. We work side by side, hand in hand, learning from each other, from the Royal Thai Navy, and increasing our interoperability out here that we can then use to further and strengthen our relationship in the region and have it free in Indo-Pacific region, working together, learning from each other. So we benefit greatly from this.
คำถามค่ะคำถามภาษาไทยนะคะกองทัพเรือสหรัฐค่ะมีนโยบายอย่างไรต่อการฝึกผสมกับชาติต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ทางประธานฝ่ายพรสหรัฐนะคะก็ได้คำตอบว่าก็คือทาง กองทัพสหรัฐนะคะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะ ร่วมมือในการฝึกในครั้งกลับครั้งนี้ด้วยนะคะก็จะเน้นไปที่ถึงความร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่ายระหว่างทรสหรัฐและทรไทยค่ะนะคะแล้วก็เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ของทั้งสองกองทัพให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ
คำถามที่ 2 กองทัพเรือทั้งสองประเทศค่ะ มีความคาดหวังอย่างไรต่อการฝึกผสมกาลัด 2025 ในปีนี้นะคะ และมีประโยชน์ต่อประชาชนอย่างไรค่ะ
This exercise benefit the forces of both nations, and what are the benefits for the public? Please.
So we have a lot of great opportunity here in Thailand to work with the public, to learn your culture, share values. We're reaching out, I know our 7th Fleet Band is having some engagements here, and we're working some community relation projects. And that helps us further our understanding and build that trust that then we take further on in our militaries moving forward in our relationships. So we have a lot of great activities going on here in CARAT Thailand that engages with the community and builds our partnership together with those shared values and understanding our cultures.
ทางทรสหรัฐได้ให้คำตอบว่าก็คือการครั้งนี้นะคะจะเป็นการเน้นถึงความร่วมมือกันนะคะและการแชร์เรื่อง culture นะคะคือวัฒนธรรมระหว่างสองกองทัพนะคะและสองประเทศแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของการให้ความร่วมมือกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือกิจกรรมในการฝึกกระดับ ปี 2025 ในครั้งนี้นะคะก็มีการได้ทำกิจกรรมร่วมกันในเรื่องของการทำกิจกรรมเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะและมีการแชร์กันที่สำคัญก็คือมีการนะคะ มีการเข้าไปร่วมถึงชุมชนของในทรไทยแล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะคะก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่นการร้องเพลงด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ที่อินชัย ก็เรียนอย่างนี้นะครับการฝึกกลัดเนี่ยเราฝึกกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่30ในส่วนของกองทัพเรือเนี่ย เราจะต้องเตรียมเรามีหน้าที่นะครับในการเตรียมพร้อม ที่จะปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของทหารเรือให้พร้อม การฝึกผสมในครั้งนี้ จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของ พวกเรานะครับที่เป็นทหารเรือที่ยังอยู่ในหน่วยกำลังรบหลักก็คืออยู่ในกองเรือยุทธการ ครับให้มีขีดความสามารถทั้งทางด้านองค์บุคคล องค์ความรู้ที่เราเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ทดสอบ ขีดความสามารถของเราในทะเลในการปฏิบัติการสาขาต่างๆนะครับว่าเราพร้อมอย่างไรบ้าง เราจะต้องมีบทเรียนนำมาเสริมสร้างอย่างไรบ้างนะครับ ในหัวข้อการฝึกทุกปีนะครับ เราจะมีเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัย ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยเรียนรู้และสามารถนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้นะครับ ในเรื่องของบรรเทาสาธารณภัยทางทะเล เช่น การเสิร์ชการค้นหาการช่วยเหลือที่เราจะฝึกร่วมกันนะครับ ในลักษณะนี้ครับอีกส่วนหนึ่งแน่นอนนะครับ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยเราก็ต้องเสริมสร้างต่อไปให้มีความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น ปีนี้ก็ 192 ปีนะครับ ในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐครับ